คืนนี้ที่คันนา ใครช่วยเธอจริง รักหรือแผนที่ถูกจัดวางสาวบ้านนาถูกครอบครัวทำร้ายไม่คิดว่าคนช่วยคือซีอีโอพันล้านเขากลับแต่งงานกับเธอและรักเธอสุดหัวใจ ค่ำคืนบนทุ่งนาเงียบงัน ลมพัดหญ้าโยกเป็นคลื่นสีเข้ม กลิ่นดินเปียกจากคันนาทำให้ใจหวิว เสียงจักจั่นสั่นเป็นสายยาว ความมืดกดลงเหมือนผ้าห่มหนัก เธอยืนเท้าเปล่าบนดินเย็น ฝ่าเท้ามีแผลเก่าแตก แสบร้อนแทรกปลายนิ้ว เลือดค่อยๆซึมบนโคลน แสงไฟจากบ้านไม้ท้ายสวนส่องแวววาว เสียงตะโกนดุดันดังมาจากชานบ้าน คำด่าแล่นเหมือนหนามยาว ฝ่ามือกระแทกโต๊ะไม้เก่า จานสังกะสีสั่นจนเกิดเสียงกริก สุนัขใต้ถุนเห่าขู่สั้นๆเธอสูดหายใจสั้น ลิ้นรับรสเค็มของเหงื่อ แก้มชาเหมือนถูกกดด้วยก้อนหิน โหนกไหล่หนักจนยืดตรงไม่ขึ้น ความเจ็บซ่อนอยู่ใต้ผ้าที่ขาดรุ่ย เธอก้าวถอยจากแสงไฟ เงาตัวเองยืดยาวบนคันนา ท้องฟ้าทิ้งดาวเพียงเม็ดเดียว ดวงดาวดูเหมือนตาใครบางคนจ้องมา เสียงฝีเท้าคนเริ่มใกล้เข้ามา หัวใจเต้นดังในหู ฝ่ามือชื้นจนกำเสื้อไม่แน่น สายลมพาไอเย็นตัดผิว เสียงฝูงกบหยุดพร้อมกัน ความเงียบพุ่งขึ้นอย่างคมกริบ ไฟหน้ารถสีขาวพุ่งเข้าทางคด เธอยกแขนบังตา ฝุ่นดินลอยเป็นม่านบาง กลิ่นน้ำมันเครื่องตีกับกลิ่นข้าวสุก ล้อหยุดที่ชายคันนา ประตูรถเปิดช้า รองเท้าหนังแตะดินดังกึก สูทสีเข้มคมกริบเคลื่อนผ่านแสงไฟ เสียงนาฬิกาข้อมือแตะข้อมือเบาๆ สายตาคมกริบมองตรงเข้ามา เขายื่นผ้าคลุมไหล่สีเทาอ่อน ผ้าสัมผัสผิวที่ยังสั่น ความอุ่นซึมจากเนื้อผ้า เธอเงยหน้าช้า เจอกลิ่นโคโลนอ่อนๆปนกลิ่นฝน เขาถามเพียงคำเดียว เจ็บไหม น้ำเสียงเรียบแต่แน่น เธอกลืนน้ำลายฝืด ลมหายใจขาดห้วงไปครู่หนึ่ง เสียงจากบ้านดังขึ้นอีกระลอก เงาคนหลายเงาพุ่งที่หน้าต่าง เขาก้าวขวางหน้าช้าๆ ฝ่ามือยกขึ้นเป็นสัญญาณหยุด แสงไฟรถสาดไปที่ชานบ้าน ความกลัวกลายเป็นรสขมในปาก เธอขยับเท้าทีละน้อย ผ้าคลุมไหล่เลื่อนแตะต้นคอ ความอุ่นทำให้หัวใจเต้นช้าลง เธอได้ยินเสียงตัวเองกระซิบเบา ช่วยฉันด้วย คำที่ออกมาสั้นกว่าลม เขาพยักหน้าเพียงครั้งเดียว ประตูรถเปิดรออยู่ ท้องฟ้าเริ่มครามเข้มขึ้นอีกหนึ่งเฉด คืนถัดมาเมืองใหญ่สว่างเหมือนทะเลดาว กระจกตึกสูงทอดเงายาวบนถนนเปียกฝน เธอยืนในห้องชุดที่สูงเกินเมฆหมอก พื้นไม้สีน้ำผึ้งอุ่นเท้า กลิ่นดอกลิลลี่ขาวลอยบางๆในอากาศ เขายืนใกล้หน้าต่าง เส้นผมเรียบงานใต้แสงโคม ปกเสื้อเชิ้ตสะอาดตา สายตานิ่งที่มองออกไปไกล เหมือนชายคนหนึ่งที่วางโลกไว้ในมือ เขาบอกว่าเธอปลอดภัยแล้ว เสียงหัวใจเธอค่อยๆเบาลง แพทย์ส่วนตัวปิดแผลอย่างระมัดระวัง ผ้ากอซแตะผิวอย่างนุ่มนวล รอยช้ำจางใต้แสงไฟอุ่น เช้าวันที่3เขาขอแต่งงาน คำพูดเรียบง่าย สายตาไม่สั่นไหว วงแหวนเรียบสีแพลทินัมวางบนผ้าแพร มือเขาอุ่นและหนักพอดี เธอไม่ได้ฝัน ภาพทะเบียนสมรสวางอยู่บนโต๊ะไม้โอ๊ก ชื่อเธอเรียบอยู่ข้างชื่อเขา หมึกสีน้ำเงินยังไม่แห้งดี ความเงียบกลายเป็นเสียงกังวานในออก เมืองทั้งเมืองกลายเป็นดอกไม้ไฟในคืนฉลอง เสียงไวโอลินพาเธอผ่านโถงหินอ่อน ผ้าม่านสีครีมพลิ้วเป็นคลื่น กล้องแฟลชว่าเป็นฝนสั้นๆ เขาจับมือเธอแน่นแบบคนไม่ยอมปล่อย แต่ความอุ่นแทรกด้วยความหนาวแปลกๆ เธอได้ยินเสียงรองเท้าเฉพาะจังหวะจากทางยาว เสียงนั้นคล้ายเสียงบนชานบ้านคืนก่อน กลิ่นบุหรี่แบบเดิมลอยแผ่ว ปลายลิ้นรับรสขมขึ้นมาอีกครั้ง ชายในชุดสูทสีทรายยืนใกล้ประตู ดวงตาเขาเหมือนดวงดาวเม็ดเดียวในคืนที่นา เธอจ้องผ่านฝูงชน ปลายนิ้วเธอสั่นเมื่อแตะขอบแก้ว ลมหายใจกลายเป็นสั้นและถี่ เธอมองกลับไปที่สามี บนข้อมือเขามีนาฬิการุ่นเดียวกับเงาที่บ้านไม้ รอยขีดเล็กที่ขอบโลหะเหมือนกันทุกเส้น ความทรงจำพุ่งขึ้นในภาพคมชัด เสียงนาฬิกาแตะข้อมือเบาๆซ้ำจังหวะเดิม เธอยกมือแตะผ้าคลุมไหล่ที่เขาเคยให้ในคืนนั้น ขอบผ้าเย็บด้วยด้ายสีเงินลายเฉพาะ สายตาเธอไล่ตามลายได้ไปจนสุดปลาย ลายเดียวกับผ้าเช็ดหน้าที่ตกอยู่บนชานบ้าน ชื่อย่อที่มุมผ้าคืออักษรของเขา เสียงไวโอลินหยุดทันทีเหมือนมีคนตัดสาย แสงภายในห้องแวววาวเกินจริง ผู้คนหันมาพร้อมกันราวกับมีคำสั่ง หัวใจเธอตกลงไปที่พื้นอย่างเงียบเชียบ เขากำลังเดินเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน รอยยิ้มนั้นเหมือนคืนที่ทุ่งนา อุ่นนุ่มและปลอดภัย แต่เธอได้ยินเสียงฝีเท้าซ้ำชั้นจากทางเดินด้านหลัง กลิ่นบุหรี่เดิมชัดขึ้นที่ปลายจมูก เธอกัดฟันจนได้รสโลหะจางๆบนลิ้น มือเขาเอื้อมมาสัมผัสหลังมือเธอ วงแหวนแพลทินัมเย็นแตะผิวอุ่น สายตาเขานิ่งเหมือนใส่กุญแจมาหายใจเธอ เธอถามเบาจนแทบไม่เป็นเสียง คืนที่คันนาคุณไปที่นั่นก่อนฉันเรียกหรือไม่ เขานิ่งเพียงชั่วกับพริบตาเดียว เงาบางเฉือนผ่านดวงตาเขาเหมือนเมฆตัดดวงจันทร์ ฝูงชนด้านหลังขยับเหมือนคลื่นแคบ รองเท้าสีทรายก้าวอีกหนึ่งก้าวใกล้เข้ามา เธอได้ยินเสียงนาฬิกาข้อมือสองเรือนเดินพร้อมกันในอากาศหนาวเย็น เสียงไวโอลินกลับมาเป็นท่อนสั้นเหมือนมีคนบังคับ โน้ตสูงข่วนอากาศจนผิวหนังขนลุก แสงระยิบของโคมคริสตัลกระทบแก้วจนเกิดประกายแสบตา ฝ่ามือเธอเริ่มเย็นลงแม้ห้องจะอุ่น ลมหายใจชนกรงอกที่มองไม่เห็น ชายชุดสีทรายส่งยิ้มบางที่ไม่มีถึงดวงตา เขาหันหน้าขึ้นเสี้ยวองศาเหมือนรอฟังสัญญาณ เสียงรองเท้าหนังของเขากระแทกพื้นเป็นจังหวะเท่ากัน กลิ่นบุหรี่ค้างตรงเพดานจมูกไม่ยอมจาง รสขมกลับมานั่งอยู่ที่โคนลิ้น สามียังคงยิ้มละมุน ดวงตาเขาไม่ไหวแม้เสี้ยววินาที ปลายนิ้วแตะหลังมือเธออย่างอ่อนโยน เส้นเลือดที่ข้อมือเขาเต้นตรงกับเข็มนาฬิกา จังหวะนั้นคล้ายคำตอบที่ยังไม่พูด พนักงานเสิร์ฟเลื่อนถาดเงินเข้ามาเงียบ บนถาดมีผ้าเช็ดหน้าพับเรียบ มุมผ้าปักอักษรเดียวกับผ้าคลุมไหล่ เธอมองลายได้แล้วรู้สึกเหมือนพื้นโยก หัวใจห้อยอยู่บนริ้วไหมเส้นเดียว เขาเอื้อมหยิบผ้านั้น นิ้วเรียวยาวขยับอย่างมั่นใจ แกนแหวนแพลทินัมสะท้อนแสงจนวาบ เธอมองเห็นรอยขีดเล็กที่ตรงเดิม เหมือนคืนที่คันนาไม่เคยผ่านไป ชายชุดสีทรายหยุดใกล้พอให้ได้ยินลมหายใจ เขากระซิบบอกว่ามีแขกจากต่างจังหวัดมารอ คำว่าต่างจังหวัดฟังแล้วหนักกว่าหิน เธอกัดริมฝีปากจนเจ็บ กลิ่นเลือดจางๆแตะโคนจมูก สามีหันมาถามว่าอยากพบหรือไม่ ประโยคไหลลื่นเหมือนสายน้ำที่ซ่อนมีด เธอพยักหน้าช้า ปลายนิ้วเกาะขอบแก้วเพื่อยืดแรงไว้ เสียงกระจกเสียดกันให้ความเย็นแผ่ว ประตูห้องรับรองเปิดออก ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาพร้อมผ้าถุงลายดอก ผมรวบตึงด้วยยางเส้นเดียวสีซีด ดวงตากลมโตแต่ไม่มีประกาย มือมีรอยแตกจากน้ำยาล้างจานเก่าๆ แม่ เสียงในอกเธอหนักเหมือนตกน้ำ คอแห้งจนต้องกลืนน้ำลายอีกครั้ง ฝ่าเท้าร้อนจนจำพื้นไม้ห้องนี้ไม่ได้ กลิ่นครามจางจากผ้าถุงลอยมาปะทะโคโลน แม่มองเธอแล้วก้มหน้าทันที ริมฝีปากเม้มเหมือนรั้งคำไว้ ชายชุดสีทรายยืนนิ่งราวกับเงา สามีส่งสัญญาณตาแก่พนักงานข้างประตู ไวโอลินเปลี่ยนไปเป็นจังหวะช้าลึก เธอก้าวเข้าใกล้ทีละคืบ หัวใจเต้นชนก่อนงอกอีกครั้ง ผ้าคลุมไหล่เลื่อนไปแตะต้นแขน ไฟเหนือศีรษะส่องให้เห็นรอยเขียวเหลืองที่คอแม่ รอยนั้นมีรูปโค้งเหมือนปลายกำปั้น เธอสูดหายใจจนปอดตึง กลิ่นสบู่โรงแรมชัดเหนือกลิ่นโคลนจากความทรงจำ ภาพชานบ้านคืนมืดพุ่งกลับมาแบบฟ้าผ่า เสียงตะโกนเก่าปะทะเสียงเครื่องปรับอากาศ โลกสองใบซ้อนกันจนภาพคมกริบเกินจริง แม่เงยหน้าช้า ในตาแม่มีเงาสะท้อนของแหวนแพลทินัม เงานั้นสั่นตามมือเธอ น้ำเสียงแม่เบามากจนแทบกลายเป็นลมหายใจ อย่าโกรธเขา เขาไหน คำถามดังขึ้นในหัวเหมือนประตูเหล็กปิด สามียืนอยู่ตรงหน้า ชายชุดสีทรายยืนอยู่ด้านข้าง เสียงนาฬิกาสองเรือนยังเดินตรงกันอย่างดื้อดึง แม่กำชายผ้าแน่น เส้นเลือดที่หลังมือปูดขึ้นชัด แม่มองสามีเธอเพียงเสี้ยววินาที ดวงตาแม่หลบลงอย่างรวดเร็ว คำสั้นหล่นออกมาคำเดียว สัญญา อากาศในห้องเย็นลงทันทีโดยไม่มีใครปรับอุณหภูมิ เธอได้ยินเสียงแอร์พ่นลมหยุดไปหนึ่งจังหวะ ผ้าม่านสั่นน้อยกว่าความสั่นในอกเธอ แววกระจกตึกไกลๆสั่นเหมือนน้ำในแก้ว สามียิ้มอ่อน เขาบอกว่าเขารับผิดชอบทุกสิ่ง เสียงเรียบและมั่นเหมือนตราประทับ คำว่าทุกสิ่งขยายใหญ่จนกินห้องทั้งห้อง เธอรู้สึกตัวเล็กจนเก้าอี้สูงเกินไป ชายชุดสีทรายยื่นซองเอกสารสีงาช้าง ซองหนาและหนัก ตราประทับบริษัทชัดที่มุม กลิ่นกระดาษใหม่ตัดกับกลิ่นดอกลิลลี่ เขาวางซองลงแล้วถอยหนึ่งก้าว สามีผายมือให้เธอเปิด ปลายนิ้วเธอแตะขอบกระดาษที่เย็นกว่าที่คิด เส้นใยกระดาษครูดเนื้อบางจนรู้สึกเสียววาบ เธอดึงเอกสารออกอย่างช้า ตัวอักษรพิมพ์คมกริบจนแทงตา บันทึกความร่วมมือ บรรทัดถัดไปคือชื่อครอบครัวของเธอ บรรทัดถัดไปคือจำนวนเงินที่ตัดขาดเสียงในหัว บรรทัดถัดไปคือคำว่าแผนปกป้องภาพลักษณ์ ตัวอักษรสุดท้ายคือชื่อเขา เลือดไหลย้อนขึ้นถึงหู เสียงในงานเลือนหายกลายเป็นฟังใต้น้ำ เธอได้ยินเพียงเสียงสองเรือนเดินพร้อมกันอย่างดื้อดึง แม่ก้าวเข้ามาใกล้อีกคืบ มือแม่ยื่นมาแตะแขนเธอเบาๆ แม่บอกว่าทุกอย่างเพื่อให้เธอปลอดภัย คำปลอดภัยกลายเป็นมีดคม ภาพคืนคันนาถูกจัดวางเหมือนฉากละคร รถไฟหน้า ผ้าคลุมไหล่ ชายชุดสีทรายที่ยืนรอ เธอมองรอยต่อของทุกชิ้นที่ประกบกันอย่างแม่นยำ เธอหันไปมองสามี ดวงตาเขานิ่งมากจนอ่านไม่ได้ รอยยิ้มไม่เปลี่ยนแม้เสี้ยวองศา เขาบอกว่าเขาเลือกวิธีที่แน่นอน เพื่อให้เธอมาถึงที่ที่ควรอยู่ คำว่าควรอยู่กระทบกระดูกสันหลัง ฝ่ามือเธอเริ่มอุ่นจากเลือดที่วิ่งแรง เสียงหัวใจดังจนกลบเสียงไวโอลินที่ไกลออกไป เธอวางเอกสารลงบนถาดเงิน แผ่นกระดาษสั่นในมือเหมือนปลาปักเป้าบนพื้นทราย ชายชุดสีทรายเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนได้สัญญาณจากที่ที่เธอมองไม่เห็น ประตูด้านหลังเปิดเป็นช่องแคบ ร่างสูงในสูทสีเข้มสองคนก้าวจากเงา รองเท้าหนังของพวกเขาเดินด้วยฝ่าเท้าที่ฝึกมา ลมหายใจเธอสั้นลงอีกครึ่ง กลิ่นโลหะจากแหวนบนมือกระแทกจมูก ภาพคันนาฉายซ้อนบนพื้นหินอ่อน โคลนเก่าละลายกับแสงโคมแพง เธอขยับปลายเท้าให้มั่นบนพื้นแข็ง แม่กระซิบข้างหูว่าให้เชื่อใจเขา คำว่าเชื่อใจเดินผ่านหูเธอเหมือนคนแปลกหน้า เธอเงยหน้า แสงคริสตัลแทงดวงตาจนเห็นเงาแตกในม่านตา เธอถามช้าและชัด ถ้าฉันไม่ได้ร้องขอในคืนนั้น คุณยังจะมาไหม คำถามลอยอยู่กลางห้องเหมือนแก้วที่ยังไม่ตก สามีหรี่ตาเพียงนิด มือเขาแตะแหวนแล้วหยุดนิ่ง ไวโอลินหยุดอีกครั้ง เสียงนาฬิกาสองเรือนชัดจนเหมือนอยู่ข้างแก้ม อากาศหนาแน่นจนคำพูดเดินลำบาก แม่ขยับปากแต่ไม่ทันเอ่ย ประตูฝั่งระเบียงแง้มออกให้ลมเย็นแทรกเข้ามา เขาตอบด้วยน้ำเสียงเดิมที่เรียบและมั่น เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นั่นก่อนทุกคน เพราะเขาตามเธอมานานพอจะรู้ว่าลมจากคันนาเปลี่ยนทิศเมื่อใด คำตามเธอมานานลื่นผ่านหลังคาใจแล้วตกลงสู่พื้นลึก พื้นตรงส้นเท้าเธอเหมือนยุบลงนิดเดียว เสียงรองเท้าสีทรายขยับอีกก้าว ซองเอกสารอีกซองวางทับลงบนถาด ขอบซองใหม่มีคราบโคลนสีน้ำตาลซีด กลิ่นดินเปียกสดขึ้นกลางห้องหินอ่อน เธอก้มอ่านตัวพิมพ์ที่มุมบน บันทึกการกำกับเหตุการณ์พื้นที่ชนบท บรรทัดที่2คือวันที่ตรงกับคืนของเธอ บรรทัดที่3บอกเวลาเริ่ม บรรทัดที่4บอกผู้ควบคุมภาคสนามในชุดสีทราย ชื่อท้ายเอกสารสะท้อนแสงแพรที่นำอยู่ข้างชื่อคนที่จับมือเธอ เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แสงทำให้ดวงตาของทุกคนมีวงแหวนเงินเล็กๆ ความเงียบในอกแตกออกเป็นเสี้ยวคม ปลายนิ้วคลายออกจากขอบแก้วโดยไม่รู้ตัว ลมหายใจที่ขาดตอนกลับมาเป็นเส้นยาวแต่หนักกว่าเดิม เสียงแอร์ดังขึ้นเหมือนใครกดสวิตช์ที่ซ่อน ผ้าม่านยาวกระเพื่อมช้า กลิ่นฝนที่ไม่มีฝนไหลเข้ามาจากระเบียง เธอขยับก้าวแรกโดยไม่มองเท้า เงาตัวเองยืดยาวบนพื้นหินอ่อนจนเกือบถึงปลายรองเท้าสีทราย บทสรุป เขายืนต่อหน้าเธอบนเวที เสียงในห้องเงียบจนได้ยินลมหายใจของไฟสปอร์ต เขาบอกความจริงทั้งหมด เริ่มตั้งแต่คืนคันนา แผนงาน ทีมภาคสนาม สัญญากับมูลนิธิ และเหตุผลที่เรียกว่าความรัก เขาขอโทษต่อหน้าทุกคน คำขอโทษสั้นชัดและไม่ซ่อน เขาถอดนาฬิกาออกจากข้อมือ วางลงข้างผ้าเช็ดหน้าที่มีอักษรย่อ เสียงโลหะเบาดังก้องเกินขนาดของมัน ชายชุดสีทรายก้มศีรษะ เขายืนยันว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้คำสั่ง หญิงกำมะหยี่หลบตา เอกสารถูกเก็บเข้ากล่อง แสงสปอตถอยกลับเหมือนเวทีปล่อยลมหายใจ เธอรับฟังจนทุกคำตกที่พื้น หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่หลงจังหวะ เธอหันไปหาแม่ มือแม่อุ่นขึ้นเมื่อจับแน่น เธอเอ่ยเพียงคำว่าไปบ้าน คืนนั้นเธอออกจากงาน ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเดินด้วยขาของตนเอง บนรถไม่มีขบวนตาม มีเพียงแม่และความเงียบที่ซื่อสัตย์ เช้าตรู่ที่ทุ่งนา หมอกบางลอยเหนือคันดิน กลิ่นข้าวอ่อนสะอาดเหมือนผ้าขาวตากแดด เสียงนกกระติดแต่ยอดหญ้า น้ำค้างเย็นติดข้อเท้า เธอถอดรองเท้าแตะ ปล่อยให้ดินรับน้ำหนักจริงของเธอ รอยแผลเก่าตอบด้วยความอุ่นจากแสงแรก เธอสูดลมหายใจยาว ชื่อของตัวเองชัดขึ้นในอกอ สามีมาถึงตอนสาย ไม่มีทีม ไม่มีแฟ้ม ไม่มีกล้อง เขาถือเพียงซองจดหมายสีนวลหนึ่งซอง เขาหยุดก่อนถึงคันนา สายตาไม่ข้ามเส้น เขาบอกว่าขอยกเลิกโครงการภาคสนามทั้งหมด โอนทรัพยากรให้เป็นกองทุนเพื่อผู้หญิงในชนบท และพร้อมรับการตรวจสอบต่อสาธารณะ เขาส่งซองให้เธอ ข้างในคือเอกสารยืนยันการถอนอำนาจ ใบมอบอำนาจกองทุนในชื่อชุมชน จดหมายลาออกของชายชุดสีทราย และจดหมายส่วนตัวที่ไม่มีกลิ่นโคโลน เธออ่านช้า ลมพัดเสียงกระดาษไหวเหมือนจังหวะเมล็ดข้าว เมื่ออ่านจบเธอเงยหน้า เขาบอกว่าเขาจะรักโดยไม่จัดวาง รักที่ไม่ควบคุม รักที่เดินตาม ไม่ดันให้ถึง เธอพยักหน้าเพียงครั้งเดียว ไม่สัญญาเกินที่หัวใจทำได้ เธอวางเงื่อนไขสั้นและชัด ความจริงก่อนทุกการตัดสินใจ ความเท่าเทียมในทุกพื้นที่ของชีวิต และสิทธิ์ที่จะจากไปเมื่อใดก็ได้ เขารับทุกข้อโดยไม่ต่อรอง เขาถอดแหวนจากนิ้วตน ไม่ใช่เพื่อเลิก แต่เพื่อขอเริ่มใหม่ เขายื่นแหวนเดิมอีกครั้งด้วยมือที่ว่างอำนาจ เธอยื่นมือรับด้วยใจที่ฟังตัวเอง วงเย็นแต่ผิวอุ่นโดยไม่มีเสียงในหูคุมจังหวะ นาฬิกาเรือนไม่อยู่บนข้อมือเขาอีกแล้ว มีเพียงเสียงลมผ่านรวงข้าว และเสียงหัวใจของสองคนที่ไม่ซ่อน แม่ยิ้มเล็กน้อย แสงเช้าตกบนแก้มที่เคยซีด สุนัขจากบ้านปลายคันนาวิ่งหางแกว่ง เด็กข้างทุ่งหัวเราะเมื่อเท้าเปียกน้ำค้าง ท้องฟ้าถูกร่างด้วยเส้นสีฟ้าสะอาดยาวไกล หลายเดือนต่อมา ศาลาหมู่บ้านมีบอร์ดใหม่ ชื่อกองทุนของชุมชนติดอยู่ตรงกลาง ผู้หญิงหลายบ้านมานั่งปรึกษางาน เสียงครกตำข้าวจากครัวด้านหลังบอกเวลาบ่าย เขามานั่งเงียบที่ระเบียงไม้ มือว่างไม่มีนาฬิกา รองเท้าเปื้อนดินเหมือนคนท้องถิ่น เขารอเธอประชุมเสร็จโดยไม่เร่ง สายตาเขามองท้องทุ่งเหมือนเคารพครูคนใหม่ เธอเดินออกมาพร้อมแฟ้มกระดาษสีน้ำตาล เหงื่อบนขมับเป็นประกายภายใต้แดดอ่อน เธอบอกถึงแผนสร้างศูนย์พักพิง เธอบอกถึงรถรับส่งกลางคืน เธอบอกถึงหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินที่ไม่หลับ เขาพยักหน้าและขอเป็นคนขับรถเที่ยวแรก เธอยิ้มบาง รอยยิ้มไม่ใช่คำยอม แต่เป็นคำเชื้อเชิญให้เดินคู่ บนคันนาที่ลมเปลี่ยนทิศตามฤดูกาล เย็นวันนั้นฝนแรกของปีตก กลิ่นดินเปียกคุ้นเคยลอยขึ้นจากทุกทิศ น้ำฝนเม็ดใหญ่เคาะหลังคาสังกะสีจนเกิดทำนอง เขากับเธอยืนใต้ชายคา นิ้วมือแตะกันเหมือนแตะขอบแม่น้ำ เขาพูดเบามาก ขอบคุณที่ให้โอกาสเริ่มใหม่ เธอตอบสั้น เริ่มใหม่ด้วยความจริงเท่านั้น เขารับคำเหมือนรับเมล็ดพันธุ์ที่จะดูแลยาวนาน แสงสายฟ้าไกลวาดเส้นสีเงินบนขอบทุ่ง ฝนค่อยๆเบาลงจนเหลือม่านบาง เสียงกบกลับมาพร้อมสายน้ำในคูนา ดาวดวงแรกของค่ำคืนโผล่หลังเมฆ หัวใจของเธอเต้นในจังหวะของเธอเอง เธอก้าวลงจากชานบ้าน ปล่อยให้เท้าสัมผัสดินที่คุ้นเคย เขาก้าวตามแต่ไม่ล้ำหน้า ระยะห่างพอดีกับการเอื้อมมือเมื่อจำเป็น และพอดีกับอิสระที่เธอเลือกจะรักษา เมื่อถึงคันนาเธอหยุด ลมหายใจเต็มปอด กลิ่นข้าวอ่อนและกลิ่นฝนกอดกันอย่างเรียบง่าย เธอหันไปมองเขา สายตาสองคู่เจอกันโดยไม่มีผู้ควบคุม เขาไม่พูดแผน เธอไม่พูดคำทดสอบ ทั้งสองยืนฟังเสียงทุ่ง เสียงที่ครั้งหนึ่งเคยพาเธอหนี วันนี้กลายเป็นเสียงที่พาเธอกลับบ้าน